อย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของเรา เสียงซุบซิบ กระซิบกระซาบดังก้องไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ทุกบ้านทุกหลัง ต่างมีเรื่องราวของตัวเอง แต่สำหรับชาวบ้านแล้ว เรื่องราวของคนอื่น ดูจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากกว่าเสียอีก บ้านหลังนั้น อยู่กลางหมู่บ้าน บ้านหลังนี้มีเรื่องราวให้พูดถึงอยู่เสมอ ทั้งเรื่องความรัก ความขัดแย้งและปัญหาภายในครอบครัว เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วไงว่า ครอบครัวเขามีปัญหา ป้า พูดพลางชี้ไปที่บ้านหลังนั้น ดูสิ ลูกสาวคนโตก็หนีออกจากบ้านไปแล้ว คุณตอบกลับอย่างเฉยเมย เรื่องของเขา เราไม่รู้หรอกว่า ตื้นลึกหนาบางยังไง แต่ก็เห็นอยู่ว่ามีปัญหา ป้า ยังคงยืนยันคำพูดของตัวเอง แต่ละบ้านก็มีปัญหาของตัวเองทั้งนั้นแหละ คุณ พูดเสียงเบา วันหนึ่ง คุณกำลังรดน้ำต้นไม้ในสวนหลังบ้าน ก็ได้ยินเสียงเด็กๆวิ่งเล่นกัน เสียงดังมาจากบ้านข้างๆ เธอหันไปมอง ก็เห็นเด็กชายตัวเล็กๆกำลังร้องไห้ฟูมฟาย เกิดอะไรขึ้นหรือลูก คุณเดินเข้าไปถาม เด็กชายหันมามองด้วยสายตาที่กลัวๆ แม่ทะเลาะกับพ่ออีกแล้ว คุณรู้สึกใจหายวาบ เธอเข้าใจดีว่า เด็กคนนี้กำลังรู้สึกอย่างไร เธออุ้มเด็กชายเข้ามากอดเบาๆ ไม่เป็นไรนะลูก ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น เรื่องราวของครอบครัวข้างๆ ยังคงเป็นที่พูดถึงของชาวบ้าน แต่คุณกลับไม่สนใจเรื่องเหล่านั้นอีกแล้ว เธอหันมาใส่ใจเรื่องของครอบครัวตัวเองมากขึ้น เธอตระหนักได้ว่าทุกครอบครัวต่างมีปัญหาของตัวเอง และการไปยุ่งวุ่นวายเรื่องของคนอื่นนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ เราไม่ควรไปตัดสินคนอื่น จากสิ่งที่เห็นเพียงภายนอก ทุกคนต่างมีเรื่องราวและปัญหาของตัวเอง การให้กำลังใจและความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น ดอกจันอย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของเรา ดอกจันใส่ใจเรื่องของตัวเองให้ดีก่อน ดอกจันทุกคนมีปัญหาของตัวเอง ดอกจันความเข้าใจจะนำไปสู่ความสุข ที่มาสาวน้อยหน้าใส เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าวุ่นวาย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องของคนอื่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใส่ใจตัวเอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครอบครัว 5 ข้อคิดที่ได้จากเรื่องเล่า อย่าวุ่นวายเรื่องของคนอื่น เรื่องเล่าเรื่องนี้สอนให้เราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 5 ข้อคิดสำคัญ ดังนี้ ดอกจันอย่าตัดสินคนอื่นจากภายนอก เราไม่ควรตัดสินใคร จากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน เพราะทุกคนล้วนมีเรื่องราวและปัญหาที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด ดอกจันทุกคนมีปัญหาของตัวเอง ไม่ว่าใครก็ตาม ย่อมมีเรื่องที่ต้องเผชิญ และแก้ไขปัญหาในชีวิตของตัวเอง ดอกจันใส่ใจเรื่องของตัวเองให้ดีก่อน ก่อนจะไปสนใจเรื่องของคนอื่น เราควรหันมาดูแลและแก้ไขปัญหาของตัวเอง ให้เรียบร้อยเสียก่อน ดอกจันการนินทาว่าร้าย เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ การพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับผู้อื่น ไม่เพียงแต่จะสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น แต่ยังส่งผลเสียต่อตัวเราเองด้วย ดอกจันความเข้าใจและเห็นนอกเห็นใจผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญ การที่เราเข้าใจ และเห็นนอกเห็นใจในความรู้สึกของผู้อื่น จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้สังคมน่าอยู่มากยิ่งขึ้น สรุป เรื่องเล่านี้ สอนให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข โดยการไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น และให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น